สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แม่ๆทุกคนทุกท่านนะคะ
มันเป็น นึกว่าแม่ว่าอะไร
ค่ะวันนี้นะคะ ก็ มีเหตุการณ์นะคะ ที่ไม่คาดคิดนะคะก็คือพ่อควานนะคะ คุณน้าของพ่อควานนะคะ ได้เสียชีวิตลงกระทันหันนะคะ เมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ก็ ไม่ได้เปิดไลฟ์ประมาณก็ยังไม่แน่ใจนะคะอาจจะ 3-4 วันนะคะ ก็ขอฝากนะคะแม่ๆ
น้องชาย ของแม่น้องพ่อควาน
น้องชายนะคะของ แม่พ่อควานนะคะ เป็นน้าแท้ๆเลยนะคะ สำหรับแม่ๆท่านใดที่อยากป้อนให้น้องในระหว่างที่น้องไม่ได้เปิดไลฟ์ก็สามารถทักมาบอกได้นะคะ
3-4 วันก็ไม่รู้นะครับ
ก็ยังไม่แน่ใจนะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็มีพายุด้วยนะคะ
ก็ไม่รู้ ดูแล้ว
ก็ไม่แน่ใจว่า จะเปิดเท่าไหร่ เปิดตอนไหนนะคะ ถ้าเปิดวันไหนก็จะแจ้งนะคะ ตอนนี้ก็เสียใจนะคะ ที่ได้สูญเสียนะคะ ถ้าน้องควานก็เรียกเป็น คุณปู่นะคะ วันนี้คุณปู่ได้เสียชีวิตแล้วนะคะ
ปูคุณปู ควานคนแรกของน้องใหม่
ค่ะเขาก็คุณปู่เป็นควาน ที่เลี้ยงน้องใหม่มาเป็นคนแรกเลยนะคะ แต่ก่อนที่เขายังหนุ่มๆนะคะ ก็เลี้ยงน้องใหม่มานะคะ
จะเสียงหน่อยเร็ว เสียงหน่อยสวยๆก็เร็ว
ก็ขอบพระคุณนะคะ
เสียงหน่อย
วันนี้ก็ป้อนออเดอร์นะคะ จาก
เสียงจ้อย
ที่คุณแม่เมื่อวานที่ค้างนะคะ
เสียงอ่ะ เสียงเลยจัง